สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาดูรถเจ็ดที่นั่งตัวท็อปนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยสีสวยด้วยนะคะ รถเข้าใหม่คันนี้นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆ เป็น Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ เป็นตัวขับ สอง นั่นเองรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงขายอยู่ที่ล้านสี่วันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อในราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วได้เลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้สุดคุ้มค่ามากๆ สีแดงสีมงคลแบบนี้นะคะ สวยแล้วก็แรงขับนุ่มด้วยช่วงล่างแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ กับราคาสุดประหยัดด้วย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ แล้วก็กำลังสูงสุดให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะคะ ระบบต่างๆนะคะ มีให้จัดเต็มมากๆ ทั้งระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนก็มีให้ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติก็มีให้เช่นกันนะคะ ถือว่าได้รถที่คุ้มค่ารถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆ รถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย แต่สภาพดีมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ กันชนก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเช่นกันนะคะ สภาพรถใหม่มากๆ คันนี้นะคะ ไมล์การใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ให้ดูด้านหน้าเลยนะคะ ดูจากตาเปล่านี้นะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มสันเหลี่ยมให้คมๆเลยนะคะ สภาพดีมากนะคะแล้วก็ตัวรถนะคะ มี warranty ให้หลังการขายด้วยนะ ท่านไหนสนใจนะคะ ปรึกษาในเรื่องการซื้อรถกับเกดได้เลย มาดูส่วนถัดไปนะคะ เป็นตัวล้อนะคะ ล้อได้ล้อแม็กจากโรงงาน Isuzu เดิมเลย เป็นล้อล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ ได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย สภาพเนื้อยางใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ด้านในซุ้มล้อถือว่าปกติมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆเช่นกันคันนี้นะคะถือว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนกระจกทุกบานก็ยังเป็นกระจกเดิมๆนะคะ นี่เป็นกระจกมองข้างนะคะ สีแดงสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะ กระจกเดิมทุกบานอย่างที่เกดแจ้งนะคะ เพราะว่าจะเป็นรถเดิม part เดิมเลยนะคะ โลโก้ Isuzu ยังอยู่เลยนะคะ นี่บ่งบอกได้เลยนะคะ การดูรถมือสองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์มือสองนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนกระจกเดิมแน่นอนนะคะ โลโก้ Isuzu ยังอยู่ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในออปชั่นแล้วก็ออกแบบนะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ แล้วก็จะมีแถบตรงนี้นะคะ จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ให้ความพรีเมียมไปอีก แล้วก็จะมีแถบสีทองตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าชุดลำโพงที่วางแก้วมีให้พร้อมเลยนะคะ รถรถเป็นรถที่ สวยพรีเมียมเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ซอกเสาหน้าตรงนี้หัวน็อตเดิมๆทั้งหมดนะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆ คอนโซลหน้าก็ถือว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้าน นี่เป็นรถสภาพเข้าใหม่นะคะ แต่ดูแบบคือเป็นรถเหมือนรถชงแล้วนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ารถสวยมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นี่มาดูตัวเบาะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังคูแม็กสีน้ำตาลนี่ให้ความพรีเมียมไปอีกนะ ข้อดีของเบาะคูแม็กนะคะ รองรับสรีระได้ดี แล้วก็เบาะไม่ร้อนนั่นเองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยคู่หน้านะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้วนะ กับคันนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารเบาะสามารถพับได้นะคะ ทุกท่านค่ะ เบาะสามารถพับได้ custom ได้เลย พับเบาะได้เรียบเลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่เป็นอเนกประสงค์มากๆนะคะ มีที่เสียบชาร์จแบตแล้วก็เสียบปลั๊กได้ด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นเรื่องเรื่องของรถนะคะ เก็บว่ามองไปถึงบ้านอีกหลังหนึ่งได้เลยนะ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งได้เลย ควรที่จะมีออปชั่นต่างๆ ให้จัดเต็มนะคะ อ่า นี่นะคะ ด้านในก็ถือว่ารถใช้งานน้อย ไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ ใครสนใจทักเกด่วนได้เลย กับคันนี้นะคะ Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ป้ายแดงขายล้านสี่นะ แต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ แปดหมื่น เออ แปดแสนนะคะ ขอโทษที แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีแดงสีมงคลแบบนี้เลย แรงเหลือๆช่วงล่างนิ่งๆแน่นอนนะคะ ส่วนประตูหลังนะคะ ประตูนี่นะ ฝากระโปรงด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่สะดวกสบายมากๆ แล้วด้านในสเปซด้านในของคันนี้นะคะ ของ Mu-X คันนี้กว้างขวาง เบาะพับได้ custom ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบแคมปิ้งเกดแนะนำเลยนะ เพราะว่าเบาะมันสามารถพับเรียบได้นะคะ เอาที่นอนปูนอนได้เลย จะนั่งจะนอนจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ คือเป็นรถที่เหมาะมากๆ ด้วยที่ space ด้านในเขากว้างขวางนะคะ space ด้านในกว้างมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากให้มาชมรถตัวจริงมากๆ รถคันนี้ยังไม่ได้ทำการชงนะคะ รอทำการชงให้พร้อมขายจะหล่อกว่านี้อีกนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะคะ มาดูคอนโซล เอ่อ เอ่อ ขอโทษทีนะคะ มาดูหัวน็อตแล้วก็ซีลยางนะคะ หัวน็อตซีลยางเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งรถคันนี้อย่างที่เกดแจ้งไปนะคะ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อหรือว่าร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆทั้งหมด แล้วฝากระโปรงด้านหลังเขาเป็นระบบแบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิดสะดวกสบายมากๆ กว้างขวางจริงคันนี้นะคะ ใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง เหมาะมากๆกับครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวใหญ่ไปคันคันเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องหาที่จอดรถยากๆ มีคันเดียวจอดไปทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อดีของรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ใครที่หารถอยู่นะ รถปีใหม่ๆนะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ ใช้งาน ใช้งานมาก็ดูแลเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะเช็คที่ศูนย์ Isuzu ได้เลยนะคะประวัติคันนี้มีอยู่ทุกสาขาสามารถเช็คได้ที่ทุกสาขานะคะต้องพูดอย่างนี้เลยต้องทุกสาขามาดูในส่วนของด้านในนะคะด้านในฝั่งคนขับเหมือนขับเครื่องบินเลยออปชั่นเยอะจัดนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้หน้าจอ touch screen กล้องหน้าหลังมีให้เลยระบบเบรกมือมีให้นะคะคันนี้ออปชั่นให้มาจัดเต็มแบบนี้เลยคุ้มๆเลยนะคะระบบแอร์แบ็กมีรอบคันแน่นอนนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะท่านไหนได้ไปเกตถือว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่ดูแค่สภาพแค่ล้างขัดสีแค่นั้นก็ใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรมากส่วนถัดไปนะคะเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านมากๆนะคะแล้วเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรขนาดเครื่องยนต์ ขนาดความแรงม้านะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยแรงเหลือๆแน่นอนนะคะแล้วคันนี้ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะแผ่นเพจต่างๆในห้องเครื่องยนต์นี้อยู่ครบๆเลยนะคะใครอยากได้รถเกรด A มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าเพชรยนต์เขาจะเน้นแต่รถเกรด A มาขายนะคะสภาพโครงสร้างเดิมๆไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะหลังการขายมีวารันตีให้ด้วยนี่คือสุดคุ้มมากๆนะคะถือว่าเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่มีมาตรฐานมากๆนะคะก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ Isuzu เอ่อ Mu-X หนึ่งจุดเก้า รุ่น Ultimate นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร เป็นแบบขับสองด้วยนะคะใครสนใจคันนี้ทักเกด่วนได้เลยจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์เกขอรายได้อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น ขึ้นนะคะออกคนเดียวไม่ต้องค้ำแล้วคันนี้มีกุญแจให้สองดอกด้วยนะคะมั่นใจได้นะคะซื้อรถกับทางเพชรยนต์จะได้แต่ความคุ้มค่าแน่นอนนะคะแล้วรถแต่ละคันมีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะก่อนจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดลูกค้าอยากได้ใบเซอร์นะคะเราก็มีช่างมาตรวจรถให้นะคะจากบริษัทกลางนะคะไม่ได้มีการแบบ ยัดใต้โต๊ะต้องพูดอย่างนี้เขาเป็นบริษัทกลางที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ชั้นนำด้วยจากบริษัทเยอรมันเลยนะคะแล้วก็จากบริษัทประเทศ ญี่ปุ่นนะคะจากประเทศญี่ปุ่นสนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อเก๋มาด่วนได้เลยเบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์มาได้นะคะมาดูรถตัวจริงกันอยากให้ได้รถดีๆรถครอบครัวไปใช้งานกันนะคะคันนี้ก็สุดคุ้มค่ามากๆเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วป้ายป้ายแดงค่ะอยู่ที่ล้านสี่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาครึ่งๆเลยอ่ะหันครึ่งไปเลยนะคะประหยัดกว่าป้ายแดงหลายตังค์นะคะและสามารถออกฟรีดาวน์ได้ด้วยท่านไหนสนใจปรึกษาเก๋ด่วนได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเก๋จะมีรถสวยๆรถเข้ามาใหม่ราคาพิเศษให้ชมกันอีกแน่นอนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะสวัสดีค่ะ